It's hard to breathe, but that's alright. Hush.
คำเตือน วิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ก็ขอกราบสวัสดีกันด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูบิน Channel วันนี้เราก็มาอยู่ในหน้าของ Jack998 นะคะ มากับเกม Reel Love เพลารัก ก่อนที่จะไปชมคลิปนี้ก็ขอแนะกันไว้นิดนึงว่าคลิปนี้ทำเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตามเด้อ
Okay.
มาเรามาอยู่ในหน้าของเกมกันแล้ว โอ้โห เราก็ใส่ auto ไปเลย 30 ที ไม่รอช้านะทุกคน จวดไปเลยเด้อ จวดไปเลยเด้อ เออ ยังไงเอ๋ยยังเงียบอยู่นะ โอ้โห สาวผมทองมา มาพร้อมกับวาย โอ้โห สวยเลย สวยเลย จังหวะเมื่อกี้ก็สวยเลยนะ ไปต่อดีกว่าค่ะ โอ้ย เกมนี้นะ ถ้า scatter รูปหัวใจนะทุกคนเข้า3ตัวเราก็จะได้รางวัลการหมุนฟรีไปเลยนะ มาลุ้นกันดีกว่าว่า scatter จะเข้าหรือเปล่า โอ้ย คลิปนี้จะแห้งไหมนะ อ๋อ ยังไงเอ่ย ยังไงเอ่ย จัด scatter ให้หน่อยนะ scatter สัก3ตัวเข้ามาหน่อยนะฮะ โอ้โห ไม่โผล่มาเลยนะ ไม่โผล่ โอ้ย โผล่มาอยู่นะ2ตัวนะทุกคน ต้อง3ตัวเด้อ ขอสัก3ตัวหน่อยเด้อ ไปต่อค่ะ ไปเลย ไปเลย โอ้ย ผู้ชายก็ยืนถือดอกกุหลาบรออยู่นะทุกคน นางก็ยืนถือดอกกุหลาบรอจนแห้งแล้วเนี่ย ไม่ได้สักทีนะ scatter เนี่ย รอจนแห้งแล้วทุกคน อ๋อ ก็ได้ทุนมาหมุนอยู่นะทุกคน ได้ทุนมาหมุนเรื่อยๆอยู่นะ โอ้โห โผล่มาอยู่2ตัวเนาะ ไปต่อไปต่อ โอ้ย เหลืออีก8การหมุนเท่านั้น อ๋อ ยังไงเอ่ย จะได้ไหมเนาะ จะได้ไหมเนาะ นะ โอ้ย โผล่มาอยู่2ตัวเอง 3ตัวหน่อยก็ไม่ได้เนาะ ไปค่ะ ไปค่ะ โอ้ย ยังไงเนาะ ยังไงเนาะ เฮ้อ จะแห้งหรือเปล่าเนาะ โอ้ จังหวะนี้ scatter มาไหม โอ้โห โอ้โห โผล่มาจนได้ ลุ้นเลยอ่ะ ลุ้นเลย โผล่มาจนได้นะ 10 การหมุนฟรีไปเลย เออ ไปเลยค่ะ จวดไปเลย โอ้ ยังไง สาวแว่น สาวแว่น เออ คูณเพิ่มมา โอ้โห เกมนี้มี การเพิ่มคูณเข้ามาด้วยนะทุกคน แล้วก็จะมีรางวัลนี่ไง รางวัล free spin เพิ่มมาอีกหนึ่ง มันดีตรงนี้แหละทุกคน ไม่จบไม่สิ้นหรอก ไปต่อค่ะ อ๋อ สวยสวย คูณเพิ่มมา ไปต่อ ไปต่อ มา เรามาลุ้นกันนะทุกคนว่าเราจะได้รางวัลรวมเท่าไหร่นะ free spin บวกมาอีกหนึ่งนะ ไม่จบไม่สิ้นนะ วันนี้ไม่จบไม่สิ้นนะ ยาวๆเลย ยาวๆเลย มาที่คูณ4ไปต่อค่ะ ยังไงเอ่ย ยังไงเอ่ย โอ้ย เอาโอ้โห ได้บวกเพิ่มมาอีก โอ้โห เมื่อกี้กำลังจะหมดแล้วทุกคน บวกเพิ่มมาอีกหนึ่งนะ เฮ้อ โอ้ยยังไม่คุ้มเลยนะเนี่ย ยังไม่คุ้มเลยนะนี่ อ๋อ จัดให้สวยๆหน่อยนะ จัดให้ โอ้ย หมุนสุดท้ายแล้ว หมุนสุดท้ายแล้ว ยังไงเอ่ย คูณเท่าไหร่ คูณ6ไป คูณ6เกือบทั้งแถวนะ รางวัลก้อนโตไปเลย โอ้โห สาวผมทอง เอาจาด เอาจาด สาวผมทองหรือสาวผมสั้นนะทุกคน สาวผมสั้นนี่ <laughs> รางวัลเมกาไปเลย รางวัลระดับซูเปอร์ โอ้โห ทุกคน สุดจริง ไหลไปเท่าไหร่ ไหลไปเท่าไหร่ สวย โอ้โห มาสวยจังหวะสุดท้าย เอาเกิน จังหวะสุดท้ายเนี่ยสุดเกิน มาดูรางวัลรวมกันเลยดีกว่า เท่าไหร่เอ่ย เท่าไหร่เอ่ย โอ้โห เกินคุ้มนะทุกคน พอเลย พอเลยดีกว่า ไปดีกว่า สำหรับใครที่อยากสนุกแบบนี้ก็อย่าลืมแจ็ค998นะคะ มีเกมสนุกให้เลือกเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียว สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย